วิชาพลศึกษา
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้พบกับ teacher ต้นน้ำนะครับ วันนี้ teacher ต้นน้ำจะมาสอนเรื่องการกระโดดขาคู่นะครับ จะเสริมสร้างทักษะการทรงตัวแล้วก็เพิ่มพละกำลังให้กับกล้ามเนื้อขาด้วยนะครับ ไปนะครับเราจะมาอบอุ่นร่างกายกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลย เอามือจับไปที่หัวไหล่นะครับ หมุนไปด้านหน้า 10 ครั้งพร้อมกันนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หมุนกลับนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปนะครับกางแขนออกนะครับผม แล้วก็บิดไปทางซ้าย แล้วก็สลับมาทางขวา 10 ครั้งนะครับ นับพร้อมกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปนะครับ เอามือจับไปที่หัวเข่า จากนั้นย่อลงเล็กน้อย นับพร้อมกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จากนั้นนะครับ เอามือจับไปที่เอว แล้วก็นับพร้อมกันเลย หมุนไปทางซ้ายก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จากนั้นหมุนกลับนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จากนั้นนะครับ ต่อไปนะครับผม teacher ก็จะมาสาธิตการกระโดดขาคู่ให้นักเรียนดูนะครับ การกระโดดขาคู่จะมีอยู่2ขั้นตอนนะครับ นักเรียนดูนะครับ ขั้นตอนที่1ให้นักเรียนเอามือจับไปที่เอวนะครับผม พร้อมกับย่อขาลงเล็กน้อย จากนั้นขั้นตอนที่2กระโดดออกไปพร้อมกัน ต่อไปนะครับผม teacher จะสาธิตให้นักเรียนดูกันนะครับ เรามาทำพร้อมๆกันเลยนะครับนักเรียน มาที่หนึ่ง ย่อขาลงเล็กน้อย กระโดด ย่อลงเล็กน้อย กระโดด ย่อลงเล็กน้อย กระโดด ย่อลงเล็กน้อย กระโดด
Wow.
สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ teacher ก็มีคำศัพท์มาแนะนำให้นักเรียนอ่านแล้วก็ท่องตามกันนะครับ
JUMP. Jump.
กระโดด กระโดด
สำหรับวันนี้นะครับ teacher ก็ขอลาไปก่อน นักเรียนอย่าลืมกลับไปฝึก แล้วก็ถ่ายวิดีโอส่งให้ teacher ดูด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย